มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัฐตอบแล้ว ถูกเลิกจ้างเพราะติดโควิด ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยหรือไม่ วันที่ 9 พฤษภาคมมีรายงานว่าที่ Facebook Page ไทยคู่ฟ้า ได้ตอบข้อสงสัยประชาชนถูกเลิกจ้างเพราะว่าติดโควิดนะคะ ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยหรือไม่ โดยระบุว่า มีประเด็นข้อสงสัยกรณีนายจ้าง เลิกจ้างเพราะว่าสาเหตุติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยหรือไม่นั้น ความชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ ได้รับการอธิบายจากกรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานนะคะว่า กรณีที่สถานประกอบกิจการออกประกาศห้ามลูกจ้างเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง ที่อาจเกิดการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ภายหลังทราบว่าลูกจ้างฝ่าฝืนคำสั่งดังกล่าว จนเป็นเหตุให้นายจ้างสงสัยได้ว่าลูกจ้างเสี่ยงต่อการติดเชื้อ จึงมีคำสั่งให้หยุดงานแล้วก็ให้กักตัวณที่พักอาศัยเป็นระยะเวลา 14 วันเพื่อเฝ้าดูอาการ นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างเพราะว่าคำสั่งนี้เป็นประโยชน์ของนายจ้าง จะถือว่าการปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างดังกล่าวเป็นการขาดงานหรือว่าละทิ้งหน้าที่ของลูกจ้างไม่ได้ สำหรับแนวทางแก้ไขปัญหานี้นะคะ นายจ้างอาจตกลงกับลูกจ้าง ให้ใช้สิทธิการลาป่วยหรือว่าการหยุดพักผ่อนประจำปี แต่หากนายจ้างเลิกจ้างงานเพราะเหตุลูกจ้างติดเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 หรือสงสัยว่าติดเชื้อ ย้ำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ถือเป็นความผิดร้ายแรงที่เกิดจากการกระทำของลูกจ้าง เพราะการเจ็บป่วยเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นตามสภาพของร่างกายโดยธรรมชาติ ไม่ใช่การกระทำวินัย ผิดวินัยของลูกจ้าง และเป็นการติดเชื้อโรคระบาดที่แพร่กระจายในวงกว้าง ลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยค่ะ หากว่าลูกจ้างมีปัญหาเกี่ยวกับการถูกนายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรม หรือว่ามีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องสภาพการจ้างงาน สามารถสอบถามหรือว่าขอคำปรึกษาได้นะคะ ที่สำนักงานสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานเขตพื้นที่ สำนักงานของนายจ้างตั้งอยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ